มาสั่งผักเราละ
ค่ะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อจั่งซี้เอาไปส่งแหน่จั่งซี้นะจ้ะ
ค่ะ
เรามีวิธีการจัดการกับผักเราจั่งใดแหน่คะ
อ่า เราก็ต้องเปลี่ยนน้ำปุ๋ยก่อนค่ะ
เปลี่ยนน้ำปุ๋ย
เปลี่ยนน้ำปุ๋ยออกเป็นน้ำธรรมดา
น้ำธรรมดา
ค่ะ แช่ไอ้เจือจางปุ๋ยประมาณสองมื้อ
เราก็จั่งไปส่งลูกค้า
แม่นค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมอลำทำเกษตรมาอีกละจ้ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ปลูกผักไร้ดิน พื้นที่น้อยๆอ้อเจาะข้างบ้าน แต่ว่าสร้างมูลค่าได้จ้าเฮ็ดให้มีอยู่มีกิน พิกัดนี้อยู่บ้านโคกเที่ยงตำบลคันไร่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี มาเบิ่งว่าพื้นที่ข้างบ้านน้อยๆแต่ว่าเพิ่นสร้างเป็นมูลค่าได้เฮ็ดได้จั่งใด มาเบิ่งแนวคิดและวิธีการปฏิบัติพร้อมๆกันจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคนงามสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงแน่จ้า
ค่ะ ชื่อนุสนาแสนทวีสุขค่ะ อยู่บ้านโคกเที่ยง ตำบลคันไฮ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลเรานี่ล่ะค่ะ
โอ้ยอ่อนซ้อนผักน้องเพิ่นจ้ามื้อนี้ไกลทางมา มาเห็นเพิ่นปลูกผักไฮโดรโปนิก แบบน้อยๆอ้อเจาะจ้ะพี่น้องเหมาะสำหรับเฮ็ดไว้กิน ก็เลยมาแวะเล่นมาแวะถามข่าวน้องเพิ่นปลูกมาโดนแล้วบ่น้อง
ถ้ารวมรวมแล้วเฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่ก็ประมาณปีล่ะค่ะ
เฮ็ดเป็นปีมามาแล้วเนาะ
ค่ะเฮ็ดเล่นอ๊อจ๊อแอ๊ะแจ๊ะนี่ ถ้าเฮ็ดเป็นทางการอีหลีคือตอนนี้คือประมาณสามเดือน
ประมาณสามเดือน
ค่ะ
ผักรุ่นนี้สามเดือนบ่
สามเดือนนี่คือ คือหนูเก็บไปแล้วสองเที่ยวแล้วค่ะ คือคือผัก
อ๋อ
ผักสลัดนี่ค่ะ ตัวนี้คือ คือนี่รอบที่สอง
นี่รอบสองแล้ว
ค่ะแม่น เพราะว่าผัก ผักไทยเรา อ่า ใช้เวลาเหิงกว่าผักสลัด สลัดแค่เก็บได้ที่สามสิบถึงสี่สิบห้าวัน
แต่ว่าเป็นผักไทยเรานี่ใช้เวลาโดนกว่า
แม่นค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งนี่สองเดือนค่ะ เก็บเทื่อหนึ่งผักไทย
สองเดือนสิเก็บเทื่อหนึ่ง
แม่นค่ะ
มันปลูกได้หลากหลายอยู่ตัวนี่เนาะ
ได้เกือบทุกผักเลยค่ะ
เกือบได้ทุกผักเลย
เกือบทุกผักที่ ที่เห็นบ่ได้คือ คือ คือผักชีลาวเรายัง ยังบ่ทันได้มีการทดลองว่ามันสิปลูกในน้ำได้แน่นอนบ่
แต่ประเภทผักกินใบนี่ได้
แม่นค่ะ ได้เกือบ ได้เบิดเลย ก็คิดว่า
อืม
แต่ว่าหนูก็ไปศึกษาใน
คิดว่านะ
YouTube แล้วที่เพิ่นเฮ็ดมาก็ เพิ่นก็ว่ามันดีอยู่เดะค่ะ ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่อเกือบเท่อของในดิน
เพิ่นว่าว่าซั้นซะอ๋อ
ค่ะ เพิ่นว่าหนูก็ไป อั่น เบิ่งใน YouTube ของเพิ่นคือกัน
โอ้ บัดนี้ผักอันนี้เรานี่
แต่ว่า
ผักอันสะระแหน่เรานี่
แม่น
ใช้ระยะเวลาในการปลูกนี่โดนปานใดเรา เรา เราจั่งได้เก็บผลผลิต
เดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่ง
ค่ะ
ตอน ตอนเด็ดยอดชำนี่ เราใช้วิธีการแนวใด ใช้เอาไปเทิงรากหรือเราเอาเด็ดเด็ดเฉพาะ
บ่ค่ะเราก็มาตัด เราก็ตัดข้อส่ำนี้ค่ะ
ตัดแบบใดจ๊ะ
เราตัดข้อ เราตัดข้อปั๊บ เราก็ลิ เราก็ลิใบ ใบล่างออก เราลิใบล่างออกมันก็เหลืออยู่มาประมาณส่ำนี้ เราก็เอาไปเสียบในฟองน้ำ แล้วเราก็เอาไปใส่ในจอก แล้วเราก็ไปลงใน ใน ในลังแบบนี้ล่ะค่ะ ที่เราผสมปุ๋ยกันไปเลย
อ๋อ
แต่ว่าผักไทยนี่
บัดนี้มันก็สิออกรากบัดนี้
แม่นค่ะสองมื้อเริ่มเปลือกปงหากแล้วนี่
ผักสะระแหน่นี่นะ
แม่นค่ะสองมื้อถึงสามมื้อคือมีหากเริ่มมีหากขาวๆหน่อยๆตะเปาะแตะแปะออกมาแล้ว
โอ
บ่ยาก้ ตัวเฮ็ดแนวนี้ค่ะ
บ่ยาก อืม ผักกะแยงก็ปลูกได้ตั่วหนิ
แม่นค่ะได้
ผักกะแยงนี่เราเอาหยังเพิ่นมาผักกะแยง
ผักกะแยงเฮาก็ลำคือกันค่ะเฮาก็เอาลำเพิ่นจังซี่
เอารำมาเสียบคือกัน
แม่นค่ะเสียบเฮาก็เฮ็ดแบบเดียวกันเลยกับไอ้สะระแหน่แต่ว่าเขาใช้เวลาตั้งโตอยู่ที่ประมาณห้าถึงเจ็ดมื้อสิมีหาก
จั่งสิมีรากออกมา
แม่นค่ะ
อืม
ตัวนี้คือคือคือมันแก่แล้วแล้วก็ตัดออกมาใหม่ตัดใหม่ที่ค่ะรอบนี้
โอ
ตัวนี้เพิ่นเพิ่นเหิงแล้วตั้งตัวนี้รังนี่ตั้งแต่ท่านนายอำเภอเพิ่นมาเบิ่งตั้งแต่ข้าวช่วงเดือนไอ้ตุลากันยานี่ค่ะรังนี่
้ อืมผักกะแยงนี่นะ
แม่นค่ะ
เอ้า บัดนี้ อั่น ตัวม้วนผักอันอื่นเดะบัดนี้ เป็นพวกผักอย่างอื่นเป็นพวก
ผักอันอื่นนี่คือถ้าเป็นผักชีนี่เฮาสิเพาะเมล็ดก่อนค่ะแล้วเขาจังมาลงแม่นค่ะในฟองน้ำขึ้นฉ่ายคือกันเฮาสิเพาะเมล็ดไปประมาณเดือนมันตั้งได้ประมาณประมาณนิ้วหนึ่งเฮาก็จังเอาลงค่ะ
เพาะเมล็ดก่อนจั่งมาลง เอ้า ผักหอมบัวเดะบัดนี้ เอ้า ผักหอมบัว
หอมบัวนี่เฮาลงเป็นหัวเลยค่ะ
ลงเป็นหัวแบบใดบัดนี้
เฮาลงหัวเลยเฮามาเฮาแกะมาเฮาแกะมาเป็นหัวจังซี่ค่ะเฮาก็เอามาลงเอาฟองน้ำหุ้มแบบนี้เลยเฮาก็แกะออกลิลิลิใบใหญ่มันออกอันนี้คือคือเกือบเดือนแล้วค่ะประมาณยี่สิบกว่ามื้อแล้วเพิ่นเริ่มแตกในขึ้นมาแล้วค่ะ
มันขยายกอบ่น้องแนวนี้
ขยายค่ะนี่ดินี่ดิเพิ่นขยายแล้วนี่
นี่ขยายแล้ว
แม่นค่ะคือซุ่มนี้เพิ่นเพิ่นบ่ทันได้ขยายแต่ว่าเพิ่นก็เริ่มเริ่มออกมากำลังเริ่มแทงยอดขึ้นตัวนี้เพิ่นบ่ฮู้ว่าหากเพิ่นดีบ่ก็ดีอยู่ค่ะแต่ว่ามันได้บ่ทันได้พอเดือน
อ
เพิ่นืก็ลางเทื่อเพิ่นตัวใดเพิ่นกินก่อนกินแบบกินหลายกูก็แตกหลายไปจังซี่นะค่ะ
ม โอ้ มันก็ขึ้นอยู่กับ
นี่คือว่า
อั่น ความแข็งแรงของรากนำ
แม่นค่ะความสมบูรณ์ของต้น
บัดนี้ปุ๋ยที่เราใช้นี่เป็นปุ๋ย เอ บี
แม่นค่ะเป็นปุ๋ย เอ บี เฉพาะทางของเพิ่นเลย
โอ
เพราะว่าเราสิใส่ปุ๋ยม่วนเฮาว่าน้ำไร่น้ำนานี่แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดบ่มาเฮ็ดลองเบิ่งหนูทดลองแล้ว
้ บ่ได้
ตายเรียบ
ตายเรียบ
ค่ะ
บ่แม่นแนวมัน
บ่ค่ะบ่แม่นแนว
โอ้บ่แม่นแนวมัน
แม่น
มันก็ต้องสูตรของเพิ่นจั่งซี้เนาะ
แม่นค่ะ
บัดนี้คือจั่งพวกผักสลัดน่ะน้องน่ะ
ค่ะ
ผักสลัดตัวนี้ เราใช้ระยะเวลาในการเพาะการปลูกนี่ใช้ ใช้โดนบ่นี่ ตัว ตัวสลัดสีม่วงนี่นะ
สีม่วงนี่บ่ค่ะ
มันเป็นพันธุ์อิหยังเขาเอิ้น
เขาเรียกว่า Red Oak
Red Oak
ค่ะอันนี้ Green Oak เขียวๆการเพาะอยู่แค่สิบสี่มื้อสิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดวันลงกล่อง
อืม ก็เอามาลงกล่อง
แม่นค่ะก็เอามาลงกล่องไว้
อืม
เฮาเพาะเพาะในตู้เย็นคือเพิ่นว่าน่ะค่ะคือหนูก็ไปเบิ่งนำ YouTube ลองเบิ่งเฮ็ดแบบลองผิดลองถูกคือกัน
โอ้ ลองเบิ่งเพราะว่ามัก
แม่นค่ะมักเห็นเพิ่นเฮ็ดมันงามเพิ่นเฮ็ดได้ก็เลยอยากเฮ็ดนำลองเบิ่งน่ะนะค่ะ
โอ้ ก็เกิด
แล้วก็เฮ็ดว่ามาแล้วมันพอขายๆ
ก็เกิดอยาก ทดลองเบิ่ง
แม่นค่ะทดลองเบิ่งก็ลงทุน
อืม
กะว่าถึงว่ากะมันก็บ่หลายนะคะ
เอาบัดนี้คันถ้าเว้าตามหลักความเป็นจริงเนาะสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากเฮ็ดอยากลองปลูกกินเบิ่งต้นทุนที่เฮาสิเฮ็ดแต่ต่อกล่องนี่มันสิประมาณจักบาทเนาะ
ต้นทุนต่อกล่องบ่ค่ะ
เอาสมมุติว่ากล่องโฟมนี่เอากล่องจักบาท
กล่องโฟมนี่ซื้อมานี่ยี่สิบบาทค่ะ เทิงฝาเทิงล่าง ถ้ามันเป็นตัวนี้มันมันก็สิบ่แพงเพราะว่ามันเป็นถุงขยะแต่ถ้ามันเป็นถุงขาวๆแบบนี้มันก็สิแพงแน่มันถือใบละห้าบาท
โอ้
แต่ว่ามันใส่ได้หลายเทื่อ
แต่คันผู้บางคนขอขอได้ก็แฮ่งดี
แม่นค่ะ
คันมีร่างเก่ากล่องโฟมเก่าจังซี้เนาะ
แม่นค่ะ
ขอได้แฮ่งแฮ่งแฮ่งลดต้นทุนเฮาไปหลายว่าหั่นซะ
คือคือตอนหนูเฮ็ดที่แรกน่ะหนูบ่ทันได้มีทุนหนูก็ไปหาขอเพิ่นโอ้ยขอบคุณฮ้านแพสำราญเด้อค่ะเพิ่น support หนูได้เพิ่นให้มาได้นี่ล่างม้วนหมู่นี่
ให้มาบักหลายเลยบ่
แม่น
แสดงว่าต้นทุนกล่องโฟมนี่ศูนย์บาทแล้วน้อง <laughs>
ศูนย์แล้วเพราะว่าหนูขอเด้เพราะว่าหนูก็บ่มีเนาะขอแน่หนูก็ไปเฮ็ดงานรับจ้างบ่เอาเงินหนูก็เอาลังโฟมเพิ่นมานำนะค่ะ
โอ้เอาบัดนี้จอกน้อยๆนี่เด้มันจอกน้อยๆจอก
จองนี่มันก็บ่แพงค่ะเพราะว่าหนูซื้อมาที่แปดร้อยใบร้อยแค่ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบตกใบละ
ค่ะ มันบ่ถึงประมาณสี่ห้าใบบาทพุ่นล่ะค่ะ
เออเนาะ
ประมาณนี้อะค่ะมันก็บ่แพงอะตัวนี้แต่ว่าก็มาแพงนำตัวนี้แน่ไอ้ตัวฟองน้ำนี่ค่ะเพราะว่าเราซื้อ
ฟองน้ำแผ่นละห้าบาท
เราบ่ค่ะไอ้สำเร็จมาที่มันสิเป็นรูเป็นรูไผมันใบ้
โอ้โอ
แผ่นหนึ่งก็สิบบาท
โอ้ซื้อซื้อสำเร็จมา
แม่นค่ะหนูก็เลยเอามาไอ้ประยุกต์ซื้อมันฟองฟองน้ำมันฟองน้ำที่เราเอาไปมาฉาบปูนนะคะมาเฮ็ดลองเบิ่งมากรีดคือเพิ่นเฮ็ดลองเบิ่งมันก็ลดต้นทุนเราไปอีกนำ
ค่ะ เออประหยัดไปอีก
แม่น
อ้าวบัดนี้สรุปว่าฟองน้ำนี่ตีอันอันนี้ก็ตีไปอีกราราคา
รวมไปรวมทั้งฟองเทิงฟองน้ำเทิงหยังนี่ก็ประมาณสองบาท
ประมาณสองบาทเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวต่อ
แล้วก็ปุ๋ย เอ บี เฮาใส่นี่กล่องหนึ่งถ้าเป็นผักสลัดก็ที่หกสิบซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรซื้อปุ๋ย เอ บี มาก็อยู่ที่ประมาณลิตรละประมาณห้าสิบบาท
ลิตรหนึ่งน่ะ
แม่นค่ะลิตรหนึ่ง
ห่วยมันได้หลายอยู่ตัวซั่นน่ะ
ลิตรหนึ่งถ้าเป็นสลัดเฮาเฮ็ดได้อยู่ประมาณห้าหกกล่อง
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นผักไทยเฮาสิได้อยู่แค่สี่กล่องเพราะว่าผักไทยเฮามันกินปุ๋ยหลาย
มันใช้ระยะเวลาเหิง
แม่นค่ะใส่ระยะเวลาแล้วก็ปุ๋ยเฮาก็ต้องเข้มข้นนำ
โอ้
ตีทิ่มๆแล้วรอบนึงนี่เฮาซื้อชุดทดลองปลูกมาเฮาสิมาใส่เพิ่มอยู่ประมาณห้าประมาณต้นทุนมันที่ห้าร้อยปัจเจาะนี่ห้าหกลังเฮานี่กินอยู่เรือนห้าร้อยแต่ว่าเฮาสามารถกินได้เกือบปีหรือเป็นปีเวียนหน้าเวียนหลังนี่ล่ะ
เวียนหน้าเวียนหลังอยู่นี่ สมมุติว่าเราบ่อยากสั่งเป็นกล่องชุดทดลองเราอยากมาเฮ็ดเองเรา
ได้ค่ะแต่ว่าเราก็ต้องหาซื้อจากอุปกรณ์ม่วนนี่ก็ได้
โอ้คือข้อยบ่อยากไปลงทุนหลายล่ะข้อยมีกล่องโฟมอยู่จั่งซี้อยู่แล้วนี่
อืม
กล่องนี่ข้อยบ่ได้ซื้อแทนที่ข้อยสิไปเผาเป็นขยะทิ้งซื่อๆแต่ข้อยอยากเอามาประยุกต์ใช้ก็สามารถเอามาเฮ็ดได้เลย
ได้ค่ะได้คือกัน
อันบัดนี้กระจอกนี่ถ้าจำเป็นบ่อยากซื้อเดะบัดนี้
บ่ค่ะบ่อยากซื้อบ่ยากเลยอัน ถ้วยปีโป้นั่นปีโป้เด็กน้อยนั่น
ตัวพี่ เออ
หรือว่าไอ้ขวดอันดัชมิลขวดนมเปรี้ยวนั่น
ค่ะ
ขวดนมเปรี้ยวเราก็มาตัด เราก็ตัดครึ่งหนึ่งเอาปากมันข้างก้นมันเราก็เจาะเราก็เจาะทางกลางเราตัดออกให้มันเป็นสอง
เวลาเราเจาะรูเราก็เจาะ เจาะรูส่ำ ส่ำ อั่น
อ่าเจาะเจาะรูแม่นให้มันน้อยกว่าอย่าให้มันเท่อกันเพราะว่ามันหลุด
ตัวเราสิเอาลง อ๋อ เออโอ้
เราก็ต้องให้มันน้อยกว่าให้มันข้างจั่งซี้ตัวนี้เราใหญ่ก็ได้เพราะว่ามันมีขอบข้าง
อืม
ถ้ามันเป็นขวดขวดพลาสติกขวดนมเปรี้ยวนั่นมันบ่มีขอบมันก็สิตกเราก็ต้องเฮ็ดเจาะให้มันน้อยกว่า
อืม โอ้ บัดนี้ระยะเวลาในการ สมมุติว่า เอ้า ผัก ผักกองนี้อะ ผักกองนี้เราสิออกสู่ตลาดนี่
ค่ะ
เราต้องรอให้น้ำเพิ่นใสบ่น้อง
น้ำใสบ่บ่ค่ะบ่ต้อง
น้ำใสสกัดปุ๋ยสกัดหยังออกบ่
บ่ค่ะบ่ค่ะเพิ่นสิบ่ใสได้เพิ่นสิบกลงไปเลย
บ่
เพิ่นสิบกแต่ว่าเพิ่นก็เริ่มใสอยู่จ้า
น้องคะ เดี๋ยวพี่ถามแหน่ว่า ถ้าในกรณีว่าเราสิเอาออกขาย อ่า มีลูกค้ามาสั่งผักเราละ
ค่ะ
มื้ออื่นมื้อรื้อจั่งซี้เอาไปส่งแหน่จั่งซี้นะจ้ะ
ค่ะ
เรามีวิธีการจัดการกับผักเราจั่งใดแหน่คะ
อ่าเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำปุ๋ยก่อนค่ะ
เปลี่ยนน้ำปุ๋ย
เปลี่ยนน้ำปุ๋ยออกเป็นน้ำธรรมดา
น้ำธรรมดา
ค่ะแช่ไอ้เจือจางปุ๋ยประมาณสองมื้อ
เราก็จั่งไปส่งลูกค้า
แม่นค่ะ
เอ้า เป็นหยังต้องเฮ็ดแนวนั้นน้อง
มันมันย้านมีไอ้สารเคมีในปุ๋ยนี่ค่ะตกค้างแต่ว่าเว้าถึงว่ามันเป็นสารเคมีอยู่แต่มันไม่อันตรายต่อสุขภาพ
โอ้
แต่ว่าเราก็ต้องแช่ออก
เพื่อความปลอดภัย
แม่นค่ะ เพื่อความปลอดภัย
โอ้เพื่อความปลอดภัย สมมุติว่าบัดนี้ กล่องตัวนี้มันแตกบัดนี้ กล่องโฟมนี่มันแตกบัดนี้
ค่ะ
เราเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้บ่น้อง
ได้ค่ะ มามามาสิพามาเบิ่งนี่หนูเฮ็ดมาแล้ว
เฮ็ดจั่งใดแหน่บัดนี้เอ้า
นี่เด้นี่หนูก็เอามาจั่งซี้ค่ะนี่ เอามาประยุกต์
โอ้ มาประยุกต์ใช้
ปลูกใส่ขี้ดินค่ะ ใส่ขี้ดินเราก็มาเฮ็ดจั่งซี้เราก็มาเจาะก้นนี่คือแต่มื้อนี้มันแตกไก่กินเราก็เอาปาดม้วนมาไหนมันบ่เป็นเราก็มาเปิดเอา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 เทปกาวติดไว้พยุงไว้
บ่ถิ้มจักอย่าง
เพราะ บ่ค่ะบ่ถิ้มได้ เพราะว่าโฟมมันสิรักษาความเย็นของดินได้ ปลูกปลูกใส่กันกับตัวนี้กับตัวนี้รังโฟมดินเราสิบ่ร้อนได้นี่ดินเราสิบ่ร้อนได้
อืม ดินมันสิเย็น
ดินเราสิเย็นค่ะดิน มันบ่คือแบบนี้เด้ นี่แบบนี้คือดินยังอุ่นแล้ว คือตอนนี้มันถูกแดด คืออุ่นแหละตอนนี้คือดินเย็นค่ะนี่
โอ้
เย็นแล้ว
บ่ถิ้มจักอย่างตั่วหนิ
บ่ค่ะบ่ถิ้ม
อุ๊ย
แล้วม้วนรังโฟมที่เราเจาะเป็นรูนั่นตัวเป็นหลุมนั่นเราก็บ่ถิ้มคือกัน
เอาไปเฮ็ดหยังบาดนี้ม่อน
เราก็เอามาอัดรูไว้
เอามาอัดรูไว้แนวใดน้อบาดนี้
เราก็มาอัดรูคือหมายถึงว่ากรณีว่าเราบ่เราบ่เจาะหกเราเจาะสิบห้าไว้เราใส่ลงไปหกต้นนี่คือเบิดแล้วเราก็เอาอัดจั่งซี้อัดไว้กันลูกน้ำปิดไว้
โอ้ บ่ให้ลูกน้ำยุงลายลงไข่
กันลูกน้ำแม่นค่ะบ่ให้ลูกน้ำยุงลายลงไปไข่คือจั่งซี้เราก็ต้องปิดไว้
อื ม
หนึ่งกันยุงเข้าไปไข่สองกันปุ๋ยถูกน้ำมันย้านมันเสื่อมมันประสิทธิภาพ
โอ้ย
ย้านมันเบิด
เจ้าคือจัดการบริหารจัดการดีแท้อีหล่าคำแพง
อันสิเฮ็ดจั่งใดซั้นเพราะว่ามันมีปัญหา อั่นเพิ่นมาตรวจลูกน้ำยุงลายนั่น
โอ้เวลา
ในรังนั่น
อสมมา
แม่น
โอ
เฮ็ดจั่งใด้ล่ะนางลูกน้ำคือหลายแท้เพิ่นว่า
เออ
ฮ้วยเฮ็ดจั่งใดแหล้วมันมีน้ำก็เลยว่าก็เลยคิดคิดว่าคันปิดไว้มันก็สิบ่มีจั่งซี้นะค่ะ
อืม
เพิ่นเพราะว่าช่วงหน้าฝนมันบ่มีโรงเรือนบ่ได้งุมก็สองก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะถ้ามันปิดไว้จั่งซี้ก็คือโอเคบ่เป็นหยังแต่ว่ามันเป็นรูคือจั่งซี้
เราก็ต้องหาอันเอา
ค่ะ
เอาม้วนเราเจาะออกแล้วเอามาอัดไว้
แม่น
โอ้ย เข้าท่าเข้าท่าคือแล้ว อยู่ในนี้น้องก็ยังปลูกผักแบบปลูกใส่ดินเนาะ
แม่นค่ะเทิง
ทั้งทั้งด้านหลังพุ่นก็มีบักพริกก็งามงามจ้ะพี่น้อง
อ่า
ตัวนั้นสิเป็นบักพริกระบบปลูกใส่ดิน ปลูกใส่ปอกปูน
แม่นค่ะใส่ปอกปูน
เดี๋ยวจังมาติดตามเบิ่งค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
ค่ะ
ผักไฮโดรโปนิกแบบปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะแบบปลอดภัยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวให้น้องเพิ่นไปเบิ่งพาไปเบิ่งว่า
ค่ะ ค่ะ
วิธีปลูกบักพริกเฮ็ดให้หน่วยดกนี่ดกอีหลีเฮ็ดแนวใดแหน่ มีเคล็ดลับจังใด เดี๋ยวไว้คลิปหน้าพ้อกันเด้อจ้ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวนหมอลู่ทำเกษตร ให้นำในเด้อจ้ะขอบคุณน้องสาวหลาหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า